และนี่นะครับคือคลิปของยูทูบเบอร์รายหนึ่งครับที่ทำให้เกิดดราม่าเดือดในโลกโซเชียลพร้อมกับผุดแฮชแท็ก saveรองเท้าแตะติดเทรนด์ใน Twitter เลยทีเดียว เนื่องจากเจ้าตัวนะครับออกมาวิจารณ์คนที่ใส่รองเท้าแตะมองว่าไม่เหมาะสม ในขณะที่โลกโซเชียลก็บอกว่าสิ่งที่ยูทูบเบอร์คนนี้ทำต่างหากที่มันไม่เหมาะสมครับ นั่นก็คือการวิจารณ์ความชอบหรือการแต่งตัวของผู้อื่น
งานนี้นะคะก็ยังมีเหล่าคนบันเทิงที่ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เช่นกันอาทิแรปเปอร์ชื่อดังนะคะ UrboyTJ ค่ะ ที่ถึงกับเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปของยูทูบเบอร์รายนี้นะคะพร้อมกับยังโพสต์โชว์ตัวเองใส่รองเท้าแตะแบรนด์หรูที่ราคาเนี่ยก็ไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีพิธีกรชื่อดังพี่หนุ่ม กรรชัยค่ะที่ได้รายงานข่าวนี้ในรายการของตัวเองแล้วก็พูดว่าแม็กซ์พูดเหมือนเขาไม่มีเท้านะน้องอาจจะมองว่าน้องคิดน้อยแต่ถ้าถามผมผมว่าน้องนั้นไม่ได้คิดเลย
นอกจากนี้นะครับยังมีพี่แท็ค ภรัณยูครับที่โพสต์ว่าผมแท็ค ภรัณยูครับอย่าทำแบบนี้อีกผมใส่มาทั้งชีวิตอย่ามาดูถูกรองเท้าแตะของคนอื่นเขาผมเตือนคุณนะ รองเท้าแพงใช่ว่าจะใส่ดีเสมอไปแล้วก็ยังโพสต์ใน IG Story อีกนะฮะว่าผมใส่ครับเชิญมาได้เลยครับผมรอนะใครก็รู้ว่าผมใส่ตลอดในวงการซึ่งหลังจากมีดราม่าเดือดในครั้งนี้นะครับยูทูบเบอร์เจ้าของเรื่องนี้ก็ได้ออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
จังอะแบบจริงๆอะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ